กราบเรียนอาจารย์แพทย์ทุกท่าน อาจารย์อเนกวิทย์เต็มบุญเกียรติ อาจารย์แพทย์พระรังสรรค์จงรัก อาจารย์แพทย์เจษฎายิ่งวัฒน์พงศ์ อาจารย์แพทย์พิชรุตเกษมภักดีพงศ์ อาจารย์แพทย์ วิชากรตรีทศพลนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวชลวิศาพร้อมสุข จะออกมารายงานเรื่องเกี่ยวกับหนังสือเรื่องหลุยเฮนะคะ หลุยเฮเนี่ยมัน บ่งกับเรื่องที่ว่า จงเป็นเธอและเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของ Power Woman นะคะ เน้นของอาจารย์พิศรุตเกษมภักดีพงศ์นะคะ ในนะคะชลวิศาพร้อมสุข อาจารย์แพทย์เคยบอกว่าแพทย์ในจรรยาบรรณวิชาชีพแพทย์ บอกว่า เออในแง่มุมของนายเองนะคะ อาจารย์แพทย์ เรามาคุยสบายๆ วันนี้วันอาทิตย์ก็เก้านาฬิกากับยี่สิบนาที เรามาคุยกันสบายๆ วันนี้นายก็มาไลฟ์ ไลฟ์ไม่ใช่ไลฟ์สดนะ ในทาง YouTube ให้ อาจารย์แพทย์ฟัง มันมีความคิดขั้วบวกและความคิดขั้วลบ ความรักการเอาใจใส่ การดูแลเอาใจใส่ในครอบครัวนี่ มันมีหลายอย่าง ข้อหนึ่ง เราคิด อย่างเช่น อาจารย์แพทย์เนี่ย อาจารย์ อ่าหมอพีทเนี่ยหนูเรียกหมอพีทแล้วกัน คุณหมอพีทคะเออถ้าถ้าหนูซื้อน้ำเต้าหู้ให้กับปาท่องโก๋ หมอพีทอาจจะนึกถึง ครูระเบียบ อ่า หนูซื้อน้ำเต้าหู้ให้ สิบ สิบถุง แบ่งห้องเอ่อน้าปทุมอาจารย์แพทย์ให้กิน คุณหมอรู้สึกยังไงคะเอออันนี้ฝากไว้ให้คิด นะคะ แง่มุมต่างๆของที่อยู่ในหนังสือก็คือการแบ่งปันในศาสนาคริสต์ก็เหมือนกัน ศาสนาพุทธกับศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลาม ศาสนาซิกข์ที่หนูสอนเด็กๆก็มาจากในหนังสือ อาจารย์แพทย์พิสุทธิ์ก็บอกว่า หนังสือตอนเจอกันครั้งแรก อาจารย์พิสุทธิ์บอกว่า อาจารย์บอกว่าหมอพิษคะ ทำอย่างนี้ด้วยนะ หมอพิษคะ จะเลือกหนังสือเล่มไหนให้หนูเอาเข้าหัวสมองตอนหนูกำลังจะไปสอบครู เอาหนังสือเล่มไหน ทำอย่างนี้ด้วยนะ สัญญาสัญญานะ เอาหนังสือเล่มไหนให้เหมาะกับตัวเอง หนูเลยไปซื้อหนังสือใบประกอบวิชาชีพครู สามร้อยห้าสิบบาทมาอ่านที่จิตเวช หนูก็เลยเจอหมอคุณหมอพิชุตหรือหมอพีทที่สามารถทำใบประกอบวิชาชีพครูได้ เพราะว่าใบประกอบวิชาชีพครูอยู่ทำอยู่ที่ครุสภา กระทรวงศึกษาธิการ และอาจารย์เจษฎายิ่งวัฒน์พงศ์บอกว่าควบคุมน้ำหนัก วันนี้หนูพยายามเต้นแอโรบิกได้ประมาณสิบกว่าเพลง โดยเฉพาะ ที ยี่สิบหก ท่าโบกแท็กซี่ หนูอาบน้ำเสร็จเรียบร้อย หนูก็เลยออกกำลังกาย คือว่าถ้าเราปวดเอวปวดหลัง หนูก็ใช้วิธีการออกกำลังกายในร่มในบ้านได้ในการเต้นแอโรบิก ไม่เชื่อลองเปิด ที ยี่สิบหก ดูได้ค่ะ ท่าโบกแท็กซี่ ท่าปั่นเสือหมอบ ท่ารีดผ้า มีตั้งหลายท่าที่เราสามารถทำได้ทุกท่า และสุดท้าย ท่าผ่อนคลายความเครียด ท่าจีบแอล ท่าจีบนิ้วโป้ง ทุกคน นี่หนูเอามาจากจิตเวชโดยตรงเลยนะ หนูเอามาจากจิตเวชโดยตรง และแต่ละอย่างที่คุณหมอแนะนำ หนูเอามาจากนักเรียนพยาบาลนั่นแหละ มันมีท่าแต่ละท่า หนึ่ง ท่าโบกแท็กซี่ สอง ท่า แป๊บนึงค่ะ หนึ่ง ท่าโบกแท็กซี่ สอง ท่า ตอนแรกมันจะบอกว่า บิดเอวไปด้วย ทำให้หัวสมองน่าจะเด้ง หัวสมองจะแล่นปี๊ด อย่างนี้นะคะ ถ้าหัวสมองแล่นปี๊ด เลือดก็เลือดจะสูบฉีดขึ้น แล้วก็ท่าโบกแท็กซี่ แล้วก็บิดเอวไปด้วย ก็คือท่ารีดผ้า แล้วก็ท่าปั่นเสือหมอบ แล้วก็ ตอบ ก็คือมันจะ คือการบริหารร่างกายได้ได้ส่วนต่างๆ และเลือดจะสูบฉีดลง โดยผู้หญิงที่มีประจำเดือนอยู่เนี่ย ใช้ท่าโยคะได้ ส่วนผู้ชายเนี่ย อย่างเช่นคุณหมอพลังสรรเนี่ยชอบวิ่ง หนูก็เห็นในยูทูบเบอร์ของคุณหมอแล้ว หนู หนู พอดีติดตามอ่ะ คนเรามันต้องมีการติดตาม หนึ่ง คุณหมอเขากินโปรตีน เขากินอาหาร มังสวิรัติ หนูไม่ทราบนะ เขาอาจจะกินโปรตีน หรือว่าเขาอาจจะกิน เนื้ออกไก่อะไรอย่างงี้ เพราะว่าหนูเห็น เห็นในเด็กฟิตเนสน่ะ เขากินโปรตีนกัน และหนูเห็นที่มหาลัยเขากินโปรตีน แล้วก็ยกเวท คุณหมออาจยกเวทก็ได้ เพราะว่าหนูไม่ทราบ เพราะว่าหนูติดตามคุณหมอพลังสรรเขาอาจยกเวท ว่ายน้ำ ข้างเนี้ยหนูปวด ปวดแขน หนูพยายามที่จะ ไม่ให้ ร่างกายให้ดีที่สุด จากกระโปรงที่ สั้นๆ อ้วนๆ ผอมๆ กลับมาใส่ได้เหมือนเดิม ที่หนูอยากออกกำลังกายคือหนูอยากใส่กระโปรงที่สวย และดูท่าทีสง่าและสามารถไปโรงเรียนได้ในปีหก หกแปดนี้ เพราะมันใกล้คริสต์มาสแล้ว ปีนี้เดี๋ยวแป๊บเดียวก็คริสต์มาสแล้ว หนูก็เอามาจากในหนังสือ เอามาจากในจิตเวช เพราะว่าหนังสือมันอ่านได้สนุกกว่า ข้อสอง อันนี้ข้อหนึ่งผ่านไปยาวหน่อย ข้อสอง ด้านจิตใจและอารมณ์ จิตใจเนี่ยไม่ยาก เราทำความเข้าใจกันก่อน หนึ่ง เราไม่มีโทรศัพท์ หนูสื่อด้วยยูทูบเบอร์ หนูสื่อด้วยยูทูบเบอร์ หนูบอกว่าจิตใจเนี่ย ถ้าหนูร้องไห้ และ อาจารย์แพทย์ร้องไห้ มันก็รู้สึกเศร้า มันรู้สึกโกรธ อย่างนี้ หนูก็ขอเทียบเท้าหน่อย ขอโทษค่ะ ก็เหมือนหนูสวัสดีคุณครูอ่ะ สวัสดี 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 วันนี้เรามาเจอกัน เธอ และฉันพบกัน สวัสดี ขอโทษค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นพื้นฐานของประเทศไทยสยามเมืองยิ้ม นะคะ ต่อไป ด้านอารมณ์ อารมณ์มันมีขึ้น มันมีลง และมันมีเส้นกราฟ กั้งกุ้งลูก อย่าไปไหน ห้ามล้ำเส้นมัน เส้นบ้านครูไหนนะ อันตรายลูก ส่วนคุณหมอที่เป็น President ที่ฝึกงานเหมือนไนท์ ของไนท์ฝึก ยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบ ยี่สิบชั่วโมง นะคะ หนูก็ ทำงาน หนูก็สี่สิบแล้ว แต่คุณหมออายุเท่าไหร่หนูไม่ทราบ หนูไม่อยากพูด ก็ ไม่มีอะไรมาก หนูเอาแค่คร่าวๆ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราก็คือ ก็คือการหายใจ และ ร่างกายอารมณ์จิตใจสังคม สี่ด้านภาคปฐมวัย การหายร่างกายเนี่ย หนูเพิ่งออกกำลังกายไปเมื่อกี้ ก็โอเค เหนื่อยดี แล้วก็ การหายใจ การ หนึ่ง หายใจเนี่ย มันมีหายใจด้วยออกซิเจนธรรมดาของ ของอยู่ที่จากแพทย์ เอ่อ ออกซิเจนเดินได้ ยาดม นะคะ ออกซิเจนเดินได้ ยาดม ออกซิเจนเดินไม่ได้ ก็ติดอยู่ที่เตียง และการให้น้ำเกลือ ถ้าเรามีโรคประจำตัวเรานึกถึง ถ้าหนูนึกถึงโรคประจำตัว น้ำ น้ำต้องดื่ม แปดถึงสิบ แก้ว เราควรดื่มน้ำเปล่า เช่น หนูตอนนี้หนูกินน้ำเปล่าตลอดเพราะว่าหนูกินถ้าถ้าเกิดหนูกินนมเย็นเนี่ยบวมบวมน้ำแน่นอน ไม่เชื่อถามหมอพิษดิ หมอพิษก็บอกหนูอยู่ว่าต้องกินน้ำ แปดถึงสิบแก้วไม่ใช่น้ำหวาน ถ้ากินน้ำหวานเนี่ยสงสัยบวมน้ำแล้วก็ เวลาว่ายน้ำเนี่ยอาจตายได้เพราะว่าหนูต้องไปขอใบรับรองแพทย์แล้วก็มีคนมาคุมอาจารย์เนกวิทย์บอกมา หลายๆเรื่องที่หนูพูดไปวันนี้ขอให้อาจารย์แพทย์และแพทย์เข้าใจด้วยเพราะว่าหนูอ่านหนังสือเล่มนี้บางทีมันก็มีความหมายเกี่ยวกับไบโพล่า นะคะเล่มนี้นะคะไปหาซื้อได้ที่ หนู มัน มันก็เกี่ยวหลายๆเรื่องที่หนูอ่านมาจบแล้วบางตอนก็เข้าใจบางตอนหนูก็ไม่เข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจซักถามหนูได้นะคะ คิว แอนด์ เอ ใต้ล่างค่ะขอบคุณค่ะ